ก็วันนี้ก็เป็นวันหยุดใช่ไหม
อ่าใช่ฮะ
หยุด ห้าวันแต่ว่าวันนี้เราก็ไปเราก็บอกว่ากทมเองก็มีหลายคนที่ไม่ได้หยุดหรอกนะอย่างวันนี้เราไปเยี่ยมคุณหมอที่ราชพิพัฒน์ก็เจ้าที่สาธารณสุขก็ไม่ได้หยุด คืนนี้เลยแวะมาเยี่ยมเจ้าที่กลุ่มหนึ่งที่ก็ไม่เคยได้หยุดเหมือนกัน
ฮะ
เจ้าที่เก็บขยะนะตอนนี้เราอยู่ที่อ่อนนุช เท่าไหร่วะแปดสิบหก
แปด สิบหกครับ
แปดสิบหกนะก็เป็นกองขยะอ่อนนุชนะ อันนี้เป็นศูนย์นี่อะไรนะศูนย์สอง
สองครับ
อ่ะอธิบายหน่อยน้องมา ศูนย์สองนี่คืออะไร
เคยเป็นช่างอ่ะเขาเคยเป็นช่างครับ
อ่ะ มาเดี๋ยว อ้าวเฮ้ย ไอ้ศูนย์สองนี่คือที่เขามารับรถ
นี่ครับเดี๋ยวคนนี้ก็ ก็รู้อยู่
เออนี่อิทธิพรอิมพอร์ตอันนี้แหละเจ้าของบริษัทรถอ่ะ
อันจ้าไป
เป็นช่างใช่ไหมเนี่ยเรียบร้อยดีไหมเอาไป
คนนี้ก็ไลฟ์สดอยู่
เอามาจ้า
ดีๆนะรถเสียบ่อยไหมเนี่ย
มองกล้องค่ะ
เป็นช่างเลยแล้วไปเสียระหว่างทางมีไหม
จานมองกล้องด้วยครับ
นี่ครับแล้วก็ไปออกไปซ่อมให้เขาเหรอ
แจ้งซ่อม
ครับ
จานยิ้มให้กล้องหนะฮะโอเค
โอเค คือจุดนี้ก็เป็นจุดที่ต้องมาเอารถขยะใช่ไหม
โอเค
มาเอาเซ็นกุญแจออกจากนี่วันนี้เราจะมาดูการเดินทางของขยะกัน เพราะขยะเนี่ยมันเหมือนกับของวิเศษนะวิเศษไง
ก็วิเศษยังไงฮะ
คือทิ้งไว้แล้วเช้าหายหมดอ่ะ
อ๋อ
ถูกป่ะไปไหนก็ไม่รู้ถูกป่ะคือพวกเราทิ้งขยะใช่ไหมก็แล้วเช้าขยะก็หายหมดเลย ไปไหนก็ไม่รู้ก็คือพวกเรานี่แหละที่เป็นคนที่เอาขยะไปช่วยจัดการให้งั้นอย่างเขตแถวนี้มันกี่เขตที่มาเอาที่อ่อนนุชเนี่ย
หลาย
หลายเขตที่
สวนหลวงบางนา
ฝั่งตะวันออกนะ
หลายเขต
เออเขาก็จะมาเอารถขยะที่นี่ก่อน
ตรงนี้ตรงนี้จะเป็นศูนย์ห้าตันถ้าศูนย์หนึ่งจะเป็นสองตันกับสเตย์ของ
คือ อ๋อคือศูนย์สองเนี่ยจะเป็นรถขนาดห้าตัน
ใช่ครับ
อันนี้ใหญ่สุดแล้ว
ขนาดใหญ่
ใช่ไหม มันมีกี่คันเนี่ยอิทธิพร ศูนย์นี้กี่คัน
สาม สี่ร้อยกว่าคันครับ
กี่ร้อยคันนะก็ออกจากที่นี่ทุกคัน แล้วก็มาเซ็นเอาออกไป
ใช่ครับ
แล้วก็คือพนักงานขับมาเซ็นเอาออก
ใช่ครับ
และคนเก็บอ่ะ
ไม่ต้องอะไรครับแค่ไว้
ไม่คนเก็บก็คือไปรับระหว่างทางหรือว่ามารอที่นี่ด้วย
ผมว่าขับมอเตอร์ไซค์มาจอดแล้วก็รอที่
บางคนก็
อ๋อเนี่ยก็จะมีรถมอเตอร์ไซค์เต็มเลย
บางที บางทีเขาก็ไปรอที่นู่นครับที่ที่เขตครับ
อืม
อ๋อ วันนี้มารอที่เขต
ใช่ครับ
ระหว่างทางก็มีมารอที่นี่ก็มี
ใช่ครับ
ไอ้บ้านใกล้ตรงไหนก็
มันก็พอรับรถไปก็ก็วิ่งไปที่จุดที่เก็บแล้วก็ไปรับพนักงานเก็บมา
ครับ
หนึ่งคันเนี่ยมีคนขับสมมติว่าห้าตันแล้วมีอีกสองตัน รถเล็ก
สองตันจะอยู่โซนศูนย์หนึ่ง
ศูนย์หนึ่งอ่ะศูนย์หนึ่งมีแล้วมีอีกคันหนึ่งตันมีไหม
นี่ครับมีสองตัน
ไม่มีก็มีสองตันกับห้าตัน
ตันแล้วก็แต่ลูกเล็ก
อันนี้ก็ไม่ใช่รถเราหรอกนี่รถเช่า นะรถเช่า บริษัทแล้วก็มีคนดูแลให้อะไรเงี้ย
ใช่
โอเคทีนี้จากนั้นก็ขับไปแล้วก็ไปรับคนขึ้นมาหนึ่งคันหนึ่งคนขับแล้วมีคนเก็บกี่คนครับ
สี่คน
สี่คนอยู่ข้างหลังอย่างเงี้ย
สี่ บางคันจะไม่ครบ
ก็โดนชนเป็นคนเนี่ย เออโดนชนบ้างอะไรบ้างนะเออแต่คือเต็มที่คือสี่คน
ใช่ครับ
แล้วไงแล้วก็เก็บมาไปเวียนตามจุดต่างๆแล้วก็ไอ้นี้ไม่ทำไมอ่ะขยะอันตรายมีจริงวะเนี่ยแยกแล้ว
ใช่ครับ อ๋อมีมีครับมีครับ
มีครับ แต่ช่วงนี้ไม่ค่อยมีแล้วเขามีรถไปเก็บต่างหาก
นะ อ๋อแล้วเราแยกขยะไหมครับขยะส่วนใหญ่เขาแยกไหม
แยกครับ
แย่
ไม่ส่วนใหญ่เขาแยกมาให้เราไหม
แยก เป็นบางเป็นบางบ้านครับ
เป็นบางบ้านชอบไหมแยกขยะชอบไหม
เออก็ชอบอยู่ครับ
ชอบ
ไอ้นี่ไอ้นี่ไอ้นี่เพิ่งเป็นโควิดมา กลับมาทำงานชดใช้ชดใช้หน่อย
เป็นโควิดจากอะไรฮะขยะหรือว่า
จากลูกติดจากลูก
จากลูกจากลูกลูกพาที่โรงเรียนมา
อ๋อลูกนะ
เมื่อกี้นั่งคุยกันละ
เห็นแล้วก็คิดเป็น
วันนี้วันนี้อะไรนะวันนี้เรามาเยี่ยมแล้วเอาเราเอาเลาะเอาเงาะมาครึ่งตัน มาแจกเขาพอดีไปรู้จักสวนก็เลยเหมามาเงาะโรงเรียน
ครึ่ง ครึ่งตันถ้ามองให้เห็นภาพนี่เท่าไหร่ฮะถ้าถ้าเทียบกับขยะกันนี้
นี่มันห้าตันห้าร้อยกิโลไม่เยอะหรอก
อันนี้ห้าตัน ห้าร้อยกิโล
เออเดี๋ยวเนี่ยเดี๋ยวรอเขาแบ่งก่อนก็เลยไม่ยอมไปเขารอเงาะกันเงาะกำลังมาเนี่ยมาแล้วคันนี้ อันนี้บอกว่าได้ได้เอา
เขาจะเป็นรีโวสีดำ
โอเค อ่ะถามว่าขยะตอนนี้เยอะขึ้นไหม พี่คนนี้อ่ะพี่คนนี้เก็บมากี่ปีละ
ยี่สิบปีได้
ยี่สิบปีขยะเยอะขึ้นไหมครับกรุงเทพ
ครับ เยอะเยอะครับ
ที่ไหนเยอะอ่ะ ที่ไหนเหนื่อยเวลาเก็บ คอนโดอ่ะเขาบอกคอนโด
คอนโดแล้วก็
โรงแรม
โรงแรม
อ้าวทำไมอย่างโรงแรมขยะเยอะเหรอ
เยอะ
งานมีใหญ่ครับ
โอ้โรงแรมเยอะมากเลยเยอะกว่าคอนโดอีก
โรงแรมใส่ถังถังสี่ร้อยลิตรแล้ว
จริงเหรอ
ใช่
อ๋อสั่งสี่ร้อยลิตรมา
ถังสี่ล้อแล้วก็ลากมาถังใหญ่
แล้วก็ยกขึ้นหนีเหรอ
ครับครับ
มันมีเครื่องยกไหมหรือว่าเราต้องยกเอง
ไม่เราเรายก
เรายกเอง
เรายกเอง
ถุงออกทีละถุง
เหรอ
เรายกใส่รถเข็นน่ะแล้วก็ลากออกมาข้างนอกอ่ะ
อ๋อ งั้นโรงแรมเยอะ
เขาไม่ให้เข้าในโรงแรมไง
อ้าว
ต้องลากออกมาถนนใหญ่ไง
ประมาณประมาณกี่เมตรร้อยเมตร
อ๋อ
ได้ได้
อ่ะแล้วคอนโดอ่ะคอนโดกับ
ร้อยเมตร
คอนโดบางบางจุดก็ถึงที่เลยบางจุดก็ต้องเข็นออกมา
โรงแรม อ๋อครับ
ครับ
งั้นตัวคอนโดกับนี่เยอะห้างเป็นไงห้างสรรพสินค้าเยอะไหม
ห้างห้างนี่ก็เยอะขยะเยอะ
เออเออ
แต่ว่ายังน้อยกว่าโรงแรมโรงแรมเยอะกว่า
เอ๊ะแปลกนะโรงแรมเยอะเอองงเลยนะ
อ๋อเหรอ นึกว่าห้างจะเยอะกว่าโรงแรมนะครับเนี่ย
ห้างก็จะเป็นพวก
แต่ห้างส่วนใหญ่เขาขายขยะหมดใช่ไหม
อืม
ใช่
บางทีเขาขายหมดนะเขาเอาเขาไม่เหลือเขาเป็นเงินหมดอ่ะเออ
มีคนประมูลไว้
แล้วพวกอย่างร้านสะดวกซื้อเยอะไหม
ไม่เยอะไม่เยอะครับ
มีแต่ซองขนม
เขาจะมีแค
ซอง่แกะกล่องเล็กๆน้อยๆใส่
แกะกล่อง
เออแล้วพวกหมู่บ้านนะครับ
บ้านก็ เขาก็เป็นตามบ้านยังไม่ค่อยเยอะ
เออ
ว่าถังเวลาก็ประมาณสี่สี่ถัง
แล้วแต่หน้าที่
เราลากเองไหมเราต้องไปลากเองไหมกับหมู่บ้านเนี่ยหรือเขาลากมาให้รวมกัน
ก็ประมาณ ไม่เราต้องเราต้องเข้าไปลาก
ไม่มีเป็นจุด
อ่าบางทีก็
อย่างอย่างรถเข้าไม่ได้เราก็ต้องเอาถังเข้าไปลาก
ไปลาก โอเค แล้วตลาดสดเป็นไง คันนี้มาเนี่ย
ไม่ใช่ครับ
ไม่ได้ตลาดสดเป็นไง
มาส่วนหนักนะครับน่าจะ
หนักสุดใช่ไหม
ตลาดสดนี่ไม่ไม่ได้เก็บ
อ้าว
ไม่รู้เท่าไหร่
อันนี้พ่อพ่อพ่อต้องถาม
เคยเก็บไหม อ๋อนี่คุณพ่อเขาเก็บตลาดสด
เขาเก็บตลาดก่อน
เออ
โอ้หนักครับเศษอาหาร
บางทีก็คันเดียวก็หักเกินมั้งห้าตันอ่ะตลาดสดอ่ะ เป็นไปได้ไหม
เต็มครับ
ใช่ไหม
ห้าตันทุกวันเลยครับ
ห้าตันก็คือไปจอดทีเดียวก็พอแล้วแต่น้องขนกี่เที่ยว
ไม่ ไม่ซอยเดียวนะห้าตัน
เหรอ อย่างน้องขนกี่เที่ยวเนี่ยวันนึง
ตอนนี้เที่ยวเดียวอยู่แต่อนาคตข้างหน้าก็ต้องสองเที่ยวแล้ว
เที่ยวเดียวคืออ่ะ พอเราเก็บปุ๊บเนี่ยเก็บกี่โมง
ประมาณหกโมง
แล้วออกกี่โมง
ออกห้าทุ่ม
จากบ้านห้าทุ่ม
ห้าทุ่มเสร็จหกโมงเช้า
ครับ
ก็คือไล่เก็บไปเรื่อย
ใช่ครับ
ไปเรื่อยแล้วก็พอเสร็จปุ๊บมามาที่หัวกอง
ใช่ครับ
คำว่าหัวกองคือหัวกอง
เราเทเทขยะเสร็จแล้วก็รถมามาจอดเก็บ
อ่าแต่ว่าก่อนเก็บก็ขายขายของก่อน
ใช่ครับ
ก็จะแยกขยะไงก็บางส่วนก็ขายก็เอา เป็นรายได้เสริม
ครับ
ใช่ไหมหรือรายได้หลักเลย เยอะกว่าเงินเดือนไหม
น่าจะ น่าจะหลักแล้ว
ใช่
หลักเลยเหรอ เงินเดือนเท่าไหร่เดือนหนึ่ง
ตอนนี้ผม ผมบรรจุแล้วก็หมื่นหมื่นแปด
หมื่นแปดพัน
แต่
แล้วยังไม่บรรจุอ่ะบรรจุยัง
โอ้
ยังครับหมื่นสอง
หมื่นแปดนี่
หมื่นสอง
หมื่นหมื่นพันสี่
ไม่ได้เต็มนะครับ
หักนู่นหักนี่
ร้อย
ผมกู้กู้
กู้อะไรทำอะไรกู้ทำอะไร
กู้สหกรณ์ทำซื้อบ้าน
เออมีบ้านแล้วเหรอครับ
ได้รถ
มีลูกยังเนี่ย
ลูกสองคนครับ
เฮ้ย ลูกสองคนเลย
ครับ
โอ้โห ต้อง
ขยันหน่อย
อดออมมาเยอะนะ อันนี้มีลูกยังครับ
มีแล้วครับ
สองคนเหมือนกัน
สองคนเหมือนกัน โอ้แล้วมีเวลาอยู่กับลูกไหมเนี่ย
ก็มีตอนกลางวันนะ
ไม่ค่อยอยู่
กลางวันนอนอยู่แล้วก็กลับบ้านนอน
มีตอนกลางวันตอนกลางวันอย่างเดียว
เหรอ
มีช่วงเวลาก็รับนักเรียนนะ
เออ ก็หนักเหมือนกันนะเอออยากให้เยอะขึ้น
ครับ
แต่ว่าขยะถ้าเขาแยกขยะจะดีไหมเนี่ยถ้าเขาแยกขยะสดขยะเปียกออกมาดีไหม
ดีอ่ะ
เพราะมันไม่เหม็นใช่ไหมเนี่ย
เขาแยกไว้ให้มันก็ไม่ลำบาก
เออก็เขาแบบแยกให้แห้งเปียกก็ดีกันนะ
ครับ
เออแต่ให้แล้วเปียกจะไปไงอ่ะก็ให้ขึ้นรถไม่ได้นะ มีที่เก็บไหมครับ
ขึ้นเลย
คือเทจะเทรวมกันเนี่ย
เทรวมกันอยู่ดีใช่ไหม
เทรวมเทรวมกันหมดเลย
อ่า
เออมันก็มันก็เละมั่วหมดนะ
ใช่
มันต้องมีรถอ้าวแล้วรถที่เขาไปทำปุ๋ยอ่ะ มันมีลงไปรวมปุ๋ยใช่ไหม
มีครับ
อันนั้นก็มี
แล้วก็เป็นพวกผักพวกอะไร
อ๋อพวกผัก
มีอีกเหมือนกัน
พวกผักพวกผลไม้
แล้วจะมี
แล้ว อันตรายไหมเนี่ยคนขับเจ็บเนี่ยมีมีตายไหมเนี่ย
ไม่มีเหตุนี้ยังไม่มี
ตายเยอะ
ก็คือรถชนท้าย
วันนั้นน่ะที่ที่ตายคือเขตคลองเตย
ตอนแล้วของเตยก็ตายแหละฝั่งตรงข้ามไปดีนะ
เหรอ
คลองเตยตรงข้ามที่เก็บพอดีเลยเขาโดนตอนแรกเขา
ตรงข้ามเขตเลยเหรอ
ก็เก็บเก็บมันอยู่
โดนเขาโดนล็อก
ตรงข้ามถนน
คนละฝั่งถนน
อ้าว
เขาโดนไปแล้วรอบนึงเขาโดนรอบนึงแต่ว่าตอนนั้นยังไม่มีใครอยู่ท้าย
เขาอยู่ฝั่งโน้น
อ่า
นี่มาโดนรอบสองเขาอยู่ท้ายยืนคัดขยะอยู่
แล้วรถชนเลย
ใช่คนตายเลย
อัดก๊อปปี้เลย ก็ไอ้พัฒนาก็มีคนหนึ่งเนี่ยที่ไอ้ชาญชัยอ่ะ
อ่า
อ๋อ
ชาญชัยโดนมอเตอร์ไซค์ผู้หญิง
อ๋อ
มอเตอร์ไซค์ก็บอกดูแล้วไปดูมือถือ
ใช่ครับเพราะเขาลงลงในโทรศัพท์ไปดูอยู่
อ้าวเหรอเห็นก็บอกขาไอ้ขาฉีกเลยกล้ามเนื้อฉีกต้องหยุดตั้งสองเดือนนะ
น่าจะนาน
ไอ้ผู้หญิงหัวแตกอืมก็มีความเสี่ยงนะผมว่า
โอ้
คนเพราะว่ากลางคืนมืดเนี่ยนี่ผมก็เลยยืมชุดขึ้นมาใส่ไงไม่มีแป๊บๆสะท้อนแสง เอ๊ะทำไมเงาะให้มาเนี่ยเรารอเงาะอีกเนี่ย
ได้ข่าวว่าเงาะจะ delay ประมาณยี่สิบนาทีฮะอาจารย์
ถ้าใครบอกอ่ะ
อ่าคนส่งฮะเพราะว่าเขาขับมาจากภูเก็ตเลย
ไม่ใช่ใช่เหรอ
ใช่ไหม
นี่นะมั้ง
ไม่ใช่ครับคันนี้สนหลวง
อ่า
เงาะมาไกล
เนี่ยคันนี้
นี่เขารู้จักกันหมดนะเออ
ผมผม
โอเคเหรอพี่
ผมก็อยู่คันนี้อยู่มาปีมาเป็นเจ็ดปีแปดปี
ทีนี้เราต้องแยกใช่ไหม
แย่
แยกนี้เลย แยกขวดแยกนี้เหรอ
ครับ
โหนี่มันหยดเต็มเลยเนี่ย หยดเดียวนี่อันนี้กี่อันนี้กี่กี่กิโล
โอ้มันเป็นบางวันครับ
เยอะเนี่ย
อันนี้ยังไม่เยอะเท่าไหร่ครับถ้าว่า ไม่ได้หยุดอ่ะ เวลาสองเที่ยว
อืม ก็คุณผู้ชมครับแล้วก็
อันนั้นคืออะไร
กระสอบ
กระสอบของใคร
กระสอบใส่
อ๋อคือเรารีไซเคิลใช่ไหม
ครับ
อ่ะเขาจะมีกระสอบมาเอาไว้ใส่รีไซเคิลซ้ายขวาใช่ไหม
ครับ
โอ้ เข้าใจละนี่กระสอบมาจากของเราเอง
ครับทางร้านเขาให้มา
ฮะ
ทางร้าน
ร้านไหน
ร้านที่เราไปขายของ
อ๋อคือร้านให้มาเลย อันนี้คืออะไร
ใส่ขวด
อะไรเนี่ย
ใส่ขวดครับ
ไอ้ขวด อ่านี่เริ่มละ ตกลงมีกี่มีกี่ถุงเนี่ย
สามถุงสี่ถุงก็มีครับ
อันนี้ขวด
ครับ
ขวดเพชร
ขวดเหล้าขวดเบียร์ครับ
ขวดแก้วนะ
ครับ แก้ว
อ่าอันนี้การเนี่ย
ก็มาแยกขยะกันในซอยนะครับคุณผู้ชม
รีไซเคิลแล้ว
แล้วก็ข้างรถก็จะมีไฟที่ส่องสว่างครับสำหรับคนเพื่อเป็นการแจ้งเตือน นะครับผู้ที่ขับรถก็เรียกแค่สว่างจ้าแสบตาเลยทีเดียวเชียว เอาการแจ้งเตือนนะ
แล้วเนี่ยพอเขาก็จะเอาถุงที่ร้านค้ารับของเก่ามาฮะ แล้วก็มาบอกวางก็จะมีสี่ห้าถุงแล้วขยะนี้ก็จะแยกที่นี่ เข้าใจละ แล้วเราเห็นบางทีสุดท้ายมันจะอยู่ข้างบนเยอะเลย
ครับใช่ครับ
ใช่ไหม อันนี้แล้วมันขยะเราก็มีรีไซเคิลหรือว่ารีไซเคิลที่รถ
แล้วสิ่งที่แยกนี่มีอะไรบ้างนะครับมีขวดแก้ว
เดี๋ยวต้องถามว่า อันนี้อะไรนะนี่เก็บนี่ขวดแก้ว
ครับผม
อันนี้อะไร
พลาสติกครับ
พลาสติก
อ๋อพลาสติกด้วยนะขวดแก้วและพลาสติก
โหนี่มีของเกี่ยวนะเนี่ย เอ้ยก็ไปไปตลอดเลย
ครับผม
แล้วเดี๋ยวรวบแล้วไว้ข้างบน โอ้ ขอจุดนี้เป็นจุดแต่งองค์ทรงเครื่อง
ครับผม
นะ จุดแต่งตัวให้รถขยะก่อน
อืม
แต่งตัวจุดแรกเพื่อ ทำการแยกขยะ วันนี้ก็ทำเป็นทีมไปนะ รู้หมดต้องเกี่ยวอะไรอันนี้แยกอะไร
รู้ใจฮะขนาดวันนี้มาไม่ครบนะฮะคุณผู้ชม
อะไรเนี่ย คนพลาสติกพลาสติกแล้วพวกมันอยู่เรียงอะไรนี้เนี่ย
ไม่ค่อยมีครับ
อันนั้นอะไรพี่กันอันนั้นอะไร
ไว้เนียมครับ
เอ๊ะ
แต่เดียว
อลูมิเนียม
กระป๋อง
โอ้นี่
อ๋อมีและ
อลูมิเนียม
เหล็กพลาสติกอลูมิเนียมอ๋อแก้วแก้วครับ
เหล็กอยู่ไหนอะ
เด็กไว้ไทยถุงต่างหากครับ
อ่าเหล็กแพงหน่อยฮะ
ครับมันได้ไม่เยอะเลย
เหล็กแก้วอลูมิเนียมขวดพลาสติกนะฮะก็ เดี๋ยวเขาก็จะแต่งองค์ทรงเครื่องกันแล้วก็จะแยกกันขยะกันบริเวณในซอยเลย
โอ้มันหลายถุงมากเลยเนี่ย